รีวิวนะครับ ติดไปไม่รู้กี่คันแล้วไม่เคยรีวิวเลย ขอสักนิดนะครับผม ชุดนี้เป็น Defi 248 ST นะครับ MC นะครับผม แบบตัดต่อสายไฟนะครับ ติดตั้งใน AE92 นะครับผมรถรุ่นเก่านะครับผม ไม่ใช่ OBD นะครับ เป็นตัว wiring สายไฟนะครับ เนี่ยครับคมชัด เหมือนแท้สุดนะครับตัวนี้ ขึ้นทุกตัวนะครับโวลต์ temp press motor temp รอบ vacuum นะครับผม รอบตรงไปนะครับ เนี่ยครับผม เหมือนแท้สุดนะครับ มีระบบ drop แสงนะครับ เปิดไฟหรี่ก็จะ drop นะครับผม อันนี้รีโมทนะครับ รีโมท เนี่ยครับ ปิดไฟหรี่ โอเคนะครับผม สนใจยังไงก็ทักมาสอบถามมันได้นะครับผม ขอบคุณครับ